สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ ก็มีมวยที่เวทีมวยรังสิตนะครับศึกมวยมันวันศุกร์ ฝากมวยรักมวยชอบไว้สองคู่เหมือนเดิมนะครับ คู่แรกครับ ยอดฟ้าสิทธิ์วัดสระแก้วเจอวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมนะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นมวยรุ่นเล็กประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์แต่ชกสนุกนะ ช่วงหลังยอดฟ้านี่บูสู้ดีแต่ล่าสุดแพ้มา แพ้น็อกด้วยวันนั้นนะแพ้น็อกนักชกจากลาวนะครับ ก็เตะต่อยรุนแรงแต่ว่าการยืนระยะยังดูไม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนวันมีโชคตัวนี้ล่าสุดแพ้เพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์มาไอ้เพชรนาคา แต่วันนั้นดูไม่น่าแพ้นะครับ สู้ดีด้วย แต่กรรมการไม่ให้ผ่านเป็นมวยเข่าแข็งแรงนะครับ ฉะนั้นคู่นี้ถ้าวงนอกน่าจะคู่ขี้แต่วงในเนี่ยผมดูวันมีโชคดีกว่านะครับ จับในล็อกตีเหนียวหนึบเลยนะครับ ชอบวันมีโชค ส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่คู่สามนะครับ เพชรชลธารกอดีศักดิ์เจอกับโอเล่อึงอุบลหรือว่าโอเล่ลักไกลเดชานะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เขาบอกคู่นี้เพชรชลธารรู้ตัวสามวันมาแทน การเตรียมตัวเป็นรองแน่นอนนะครับ แต่ว่าเบอร์มวยจะดีกว่า ประเภทบูสู้ทรหด คือไม่ค่อยมีทรงนะครับ แต่สู้ดี ส่วนโอเล่ตัวนี้เนี่ยเก่งตั้งแต่เด็กเลยนะ แต่มีช่วงหนึ่งที่หายไปแล้วก็กลับมาโตละนะเป็นหนุ่มละ ก็ครบเครื่องมีนอกมีในนะครับ ดูจะยืนมวยนิ่งกว่า มีทรงกว่านะครับและที่สำคัญสภาพร่างกายดีกว่าแน่ นะครับ ฉะนั้นคู่นี้เนี่ยโอ้อยากจะให้ลองไปที่โอเล่นะ ผมดูสู้ได้อะผมดูร่างกายดีแล้วก็ คือเลือกออกไม่มั่วนะครับ วันนี้ดูดีกว่าพลิกได้นะครับ จัดไปที่โอเล่ ลูกศิษย์ของพี่อึ่งอุบลนะครับ อ่ะก็สองตัววันนี้จัดไปนะครับ วันมีโชคแล้วก็โอเล่นะครับ สำหรับแฟนมวยทุกท่านนะครับ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีครับ เข้ากลุ่มรับทีเด็ดจาก สิบห้า เซียนนะครับ ช่องทางอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ฝากไว้สองคู่นะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านเข้าตัวถูกออกตัวบังทุน ลาไปก่อน สวัสดีครับ